สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะ ประจำวันที่1มีนาคมปี 66 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ8กับ1 3กับ5เช้ากับบ่ายเลขมาเหมือนกันเด้อ รอบบ่ายเราจับ3กับ8ให้นะ รอบเช้าเราจับ8กับ1เนาะ80 81 83 85 86 89 10 13 15 18 1 16 18 19นะคะ จับคู่ก็8 1 8 3 8 5 8 6นะ เลขตัวเดียวกันนะคะ6 6 8 3 1 8 3หรือจะ5 3 8ก็ได้นะ808ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย3กับ6 8กับ1เราจับ3กับ8ให้เนาะ30 31 33 35 36 38 80 81 83 85 86 88เด้อ381 163 683 360เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ เช้ากับบ่ายเลขมาตัวเดียวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ